เคยสงสัยครับทำไมตู้เบสมันต้องมีหลายสูตรมีหลายแบบครับผมครับตู้เบสก็ถือว่า เป็นหนึ่งตัวครับที่นิยมมากในบ้านเราครับผมแล้วก็ทำไมมีหลายรุ่นหลายแบบผมจะพามาชมกันว่ามันเพราะอะไรครับป่ะจะพาไปชมตู้เบสก่อนเห็นไหมครับตู้เบสเนี่ยก็มีการดีไซน์หลายแบบหลายอย่างสำหรับในการใช้งานครับผมครับอย่างตู้ฝั่งเนี้ยเขาเรียกว่าตู้มาร์ตินครับก็เรียกง่ายๆคือตู้หน้าเปิดนั่นเองครับตู้หน้าเปิดเนี่ยก็ข้อดีเยอะมากนะครับผมครับแต่ข้อเสียคือเขาไม่สามารถตัดสูงได้ครับผมครับโดยที่แท้จริงของเขาอะตู้หน้าเปิดอะ ที่ผมเห็นเขาตัดตัดแค่หกสิบห้าเฮิร์ตซ์เท่านั้นสำหรับตัวนี้ครับผมครับถือว่าเป็นความถี่ที่เขาเด่นครับผมครับแล้วก็เขาสามารถลงลึกได้ครับผมครับเอาง่ายๆตู้มาร์ตินเนี่ยเขาต้องการเบสลึกนั่นเองลึกคืออะไรครับคือเบสต่ำๆแบบลอยๆลึกๆครับแบบชึงเนี่ยแหละคือเบสต่ำครับตัวนี้ถือว่าได้เปรียบมากครับผมครับทีนี้บ้านเราก็ฟังอีกแบบหนึ่งอีกทีนี้ครับต้องการกระแทกด้วยแรงด้วยในตู้เดียวกันก็ถือว่าเป็นจุดที่ยากสำหรับคนออกแบบเหมือนกันครับผมครับทีนี้เลยพัฒนามาหลายสูตรออเดอร์เจ็ดออเดอร์แปดออเดอร์เก้ามาหมดครับผมในการใช้งานครับผมครับแล้วก็ตัวเนี้ยผมก็พัฒนาตามของเหมือนกันครับก็บ้าตามของเหมือนกันครับเพราะว่าต้องการให้ลูกค้าได้ครบทุกเสียงครับผมครับอย่างตู้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตู้บักสองซาวด์ครับเริ่มต้นจากบักหน้าแหลมครับผมครับตัวนี้ดีไซน์มาตั้งแต่ อยากได้ความถี่หน้าเปิดอยากได้ความถี่เทอร์โบอยากได้ความถี่ ดับเบิลยู มายัดใส่ตู้นี้ครับผมครับการเอาความถี่หลายความถี่มารวมกันเนี่ยไม่ใช่มันจะแรงขึ้นนะครับมันมีแค่ความถี่แต่พลังมันหายครับพลังบางความถี่มันหายสมมติว่าเลยเปิดดูเดือดเหมือนเทอร์โบจริงมันก็ไม่ได้จะเปิดดูเดือดเหมือน W จริงก็ไม่ได้จะลงลึกแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นความถี่รวมครับมีความถี่ทุกความถี่นั่นเองครับผมครับทีนี้ขยับมา W W ก็เสียงคล้ายๆตัวนี้ครับผมเสียงคล้ายๆกันแต่ตัวนี้จะได้ความแน่นกว่า W คือเอา pot ลมทั้งสอง pot ลมมารวมกันได้ว่าเป็น หน้าดอกครับหน้าดอกออกนี้ครับผมครับหลังดอกออกนี้ครับผมครับทำให้รูปลักษณ์เบสเนี่ยได้ความนุ่มลึกแล้วก็ความกระชับเยอะมากขึ้นพอสมควรครับผมครับกราฟเขาก็จะกว้างๆหน่อยครับทีนี้ความแรงทำไมเทอร์โบถึงแรงครับหลายคนสงสัยครับเทอร์โบเนี่ยทำไมนิยมในบ้านเราเยอะเพราะว่าเทอร์โบตอบโจทย์กับบ้านเราเยอะมากพอสมควรนะครับผมครับเทอร์โบเนี่ยทำไมแรงเพราะว่า กราฟเขาอยู่อย่างนี้ครับเขาเจาะจงความถี่ให้ดังความถี่นี้ความถี่เดียวครับคือแข็งเดียวอะเอาง่ายๆคือสมมติตัวนี้หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ย เขาจะเป็นภูเขาเด้งขึ้นมาอย่างนี้สำหรับเทอร์โบครับเนี่ยทำไมถึงดังแรงครับผมครับ มาครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้โม้ว่าอะไรคืออะไรครับมาชมกราฟกันครับผมครับมาครับเราลองมาร์ตินก่อนที่ผมว่าเห็นไหมครับความถี่มันกว้างมากทีนี้ผมจะเปิด บักสองสาวผม มันก็มีความถี่บางความถี่พุ่งขึ้นมาครับพุ่งขึ้นมาก็คือเราเอาทั้งเทอร์โบครับทั้ง W ทั้งตู้หน้าเปิดหน้าปิดมารวมกันครับได้ทั้งความไกลด้วยและความลึกด้วยผสมกันนั่นเองครับมากพอสมควรสำหรับสองรุ่นนี้ครับขนาดดอกเดียวกันทั้งหมดครับทีนี้เราจะเทียบอีก W Turbo ไปเลยครับผมครับเทียบกันเลยครับสองรุ่นครับผม W ครับ เทอร์โบ เห็นไหมครับผมความแตกต่างมันก็มากพอสมควรครับ W ก็ได้กว้างคล้ายๆเหมือนมาร์ตินครับผมครับ เทอร์โบก็ได้แคบยิ่ง bandwidth แคบเท่าไหร่มันยิ่งดังตู้ครับผมเพราะว่าตู้เนี่ยสามารถทำปั้นความถี่ให้มันเป็นความถี่นี้ได้โดยอัตโนมัติในตู้เบสนั่นเองครับผมครับที่เราคนอยากฟังเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบแปดนิ้วต่างกันยังไงครับไปลองกันครับผมความดังณจุดนี้เราใช้ power mix ขับเนี่ยสิบแปดแรงกว่าแน่นอนครับผมครับแต่ผมให้ดูกราฟเฉยๆว่ามันต่างกันตรงไหนครับผมไป อันนี้สิบแปดนิ้วเทอร์โบ ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผม นี่ครับเห็นไหมครับผมความแตกต่างมันก็ประมาณนี้ครับผมครับตู้เบสแต่ละรุ่นแต่ละอย่างเนี่ยเขาทำมาคนละความถี่ตู้เทอร์โบเนี่ยผมก็พยายามทำความถี่ให้มันลงลึกมากที่สุดครับผมเพื่อจะได้เสียงที่ตอบโจทย์แบบตู้หน้าเปิดได้ครับผมครับแต่รุ่นก็ใช้งานคนละแบบครับผมก่อนซื้อครับทุกคนต้องรู้ใจตัวเองก็ได้ผมบอกตลอดก่อนซื้อเนี่ยต้องรู้ใจตัวเองก็ได้ชอบนุ่มลึกไปตรงนู้นเลยครับผมครับมาตินประเภทตู้หน้าเปิดถือว่าตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับผมครับ จะเอาตัวหน้าเปิดมาเปิดแข็งเนี่ยมันก็ไม่เต็มร้อยมันก็ได้กึ่งกลางครับชอบตึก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 นี่ครับฝั่งนี้ครับผมครับเทอร์โบครับตอบโจทย์เลยตึกตึกตึกใครชอบบักสองซาวแบบรวมๆทุกความถี่ก็สองซาวครับผมครับจะได้รวมๆทุกความถี่เอาง่ายๆไอ้สองซาวน่ะพันผสมครับผมครับผมทำพันผสมทุกอย่างว่าเป็น มาตินเทอร์โบครับยัดเข้าไปอยู่นั้นหมดแบนพัดก็อยู่นั้นหมด บี วี ก็อยู่นั้นหมดครับผมครับนี่แหละครับ